คลิปนี้ครูติ๊กอยากจะขอแนะนำแอปพลิเคชัน mozaik3D เรียนรู้ 3 มิตินวัตกรรมโซลูชันการศึกษาดิจิทัลแบบเจาะลึกเลยนะครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับคลิปนี้ครูติ๊กอยากจะขอแนะนำแอปพลิเคชัน mozaik3D เรียนรู้ 3 มิตินวัตกรรมโซลูชันการศึกษาดิจิทัลแบบเจาะลึกเลยนะครับแบบเจาะลึกแบบไหนแบบเห็นข้างในได้หมดเลยนะครับเป็นโซลูชันที่สุดยอดมากนะครับ mozaik3D เนี่ยสามารถโหลดมาติดตั้งแล้วก็ลองใช้งานกันดูนะครับสุดยอดมากเหมาะสำหรับคุณครูและก็ผู้ปกครองที่อยากจะ สอนเด็กแบบใกล้ชิดนะครับชี้ให้เห็นถึงการทำงานของระบบต่างๆได้อย่างละเอียดแบบสุดๆเลยนะครับก็ลองหามาใช้กันดูนะครับมีวิธีการใช้อย่างไรนะครับวันนี้ครูติ๊กจะมาแนะนำให้รู้จักกับ mozaik3D กันนะครับก่อนมารู้จักกับ mozaik3D นะครับก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามและฝากรับชมโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ครูติ๊กนั้นได้ทำคลิปต่อไปขอบคุณมากครับแล้วไปรับชมแอปพลิเคชัน mozaik3D กันได้เลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของ การใช้งาน Mozaik 3D หรือ mozaik 3D นั่นเองนะครับเริ่มแรกเราก็ไปทำการ ดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันมาใช้งานก่อนนะครับซึ่งแอปพลิเคชัน Mozaik 3D เนี่ยนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะครับทีนี้ ถ้าเป็น Android ก็ไปที่ Google Play Store นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่อยากจะแนะนำจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีมากนะครับในช่องค้นหาตรงนี้นะครับให้พิมพ์คำว่า Mozart นะครับก็มีตัว MOZAIK 3D นะครับนี่คลิกเข้ามานะครับเราก็จะได้ นี่นะครับหน้าตาของแอปพลิเคชัน Mozart จะเป็นตัวที่ 2 ตรงนี้นะครับ Mozaik 3D นั่นเองนะครับ Learning is fun นะครับ มีคนชอบอยู่ 4.4 นะครับให้ดาวรีวิวมานะครับแล้วก็มีขนาดที่ 63 เมกะไบต์นะครับนี่นะครับ นะครับก็ลองติดตั้งดูนะครับก็ทำการติดตั้งเลยนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่อยากจะแนะนำจริงๆนะครับเนื่องจากว่า เราสามารถเอาไปประกอบการเรียนรู้นะครับทำให้น่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการเปิดเลยนะครับนี่เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ Mozaik 3D นั่นเองเข้ามาแล้วนะครับถ้าเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับในตัวโปรแกรมเนี่ย
เข้ามาแล้ว นะครับ รอสักครู่
นะครับก็จะมีภาษาไทยนะครับนี่ตัวคือแอปพลิเคชัน mozaik 3D App นั่นเองนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถเลือกหัวข้อที่เราอยากจะ ดูได้นะครับในส่วนของ ต่างๆนะครับสื่อ 3D ทางการศึกษานะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องหูและกลไกการได้ยินนะครับแล้วก็มีเรื่องมลพิษ ในส่วนของรถยนต์ออโต้นะครับ4จังหวะนะครับแล้วก็มาเป็นร่างกายมนุษย์ผู้ชาย หรือจะเป็นเวิร์กช็อปนะครับ แล้วก็มี อะโครโพลิสนะครับมีป้อมนิชานะครับ ป้อมนิชวานะครับแล้วก็มี The Heart นะครับกลไกหัวใจว่าไปนะครับ มีปล่องน้ำพุใต้น้ำทะเลนี่ครับมีกลไกให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ สิ่งแล้วแต่เราอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับช่องปากนี่มีเครื่องบินนะครับเบล X1 นะครับอันนี้เป็นภูเขาน้ำแข็งนี่เห็นไหมครับ มีสามารถดูได้นะครับเกี่ยวกับทีนี้สมมติเราจะเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวสมมติผมเอาไปที่ นี่เอาร่างกายผู้ชายดีกว่านะครับเราก็กดเพจตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเข้าไปสู่ กลไกร่างกายนะครับ รอสักครู่นะครับกำลังโหลด นะ ถ้าเป็นแท็บเล็ตนะครับหรือเป็น iPad เนี่ยนะครับจอจะใหญ่แล้วก็สามารถศึกษากันได้แบบชัดเจนนะครับอันนี้ผมใช้มือถือสมาร์ทโฟนนะครับ Samsung ดังนั้นก็จะมีรูปร่างหน้าตาจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับเราก็จะเห็นรูปร่าง ของผู้ชาย1คนขึ้นมานะครับเราก็สามารถ เอานิ้วนะครับแตะแล้วก็ลากไปด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับเพื่อจะได้เห็น โครงสร้างนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเมนูด้านบนก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสียงดนตรีนะครับนี่สามารถเปิดเสียงดนตรีได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในการย้อนกลับนะครับย้อนกลับ อันนี้คือการเคลื่อนนะครับการหยิบจับเคลื่อนนะครับนี่ครับโยกย้ายอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือการเคลื่อนย้าย นะครับ ต่อไป I นี่ก็คือข้อมูลนะครับในส่วนของ information คือข้อมูลนะครับอันนี้คือลิงก์นะครับที่ประกอบนะครับ อันนี้ก็คือเปิดแอปต่างๆเครื่องหมายอะไรนี่ก็คือ ตัวช่วยนะครับความช่วยเหลือนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการตั้งค่านะครับอันนี้ก็เป็นเมนูด้านบนนะครับนี่เมนูด้านบน ทีนี้ก็จะประกอบกับเมนูด้านล่างนะครับเมนูด้านล่าง ก็จะมีเป็น ชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆสมมติเรื่องนี้นะครับในเรื่องของอวัยวะผู้ชายเนี่ยก็จะมีแยกย่อยไปไม่ว่าจะเป็นผิวหนังนะครับอวัยวะ กล้ามเนื้อลายนะครับโครงกระดูก นะครับระบบทางเดินอาหารระบบทางเดินหายใจ นี่นะครับระบบไหลเวียนของเลือดนะครับระบบน้ำเหลือง ระบบขับถ่ายระบบสืบพันธุ์ ระบบประสาทนะครับมีเยอะแยะเลยเห็นไหมครับ แล้วก็มีภาพเคลื่อนไหวให้ดูด้วยนะครับถ้าบาง หัวข้อก็จะมีให้ดูนะครับทีนี้เราลองดูเอาระบบ ลองดูระบบไหลเวียนของเลือดก็เอาอาหารดีกว่านะครับทางเดินหายใจก่อนนะครับเราก็เพียงแตะเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมครับเขาก็จะ ซูมเข้ามาจะเห็นในส่วนของปอดนะครับแล้วก็มี pop-up แจ้งขึ้นมาเห็นไหมครับระบบทางเดินอาหารหายใจก็จะมี ช่องทางเดินท่อบนแล้วก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับอย่างเงี้ยแตะเข้าไปดูได้ นะแล้วก็จะมีกล่องเสียงตรงนี้นะครับนี่ เราปิดออกไปนะครับนี่ปิดออกไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นแค่ปอดเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการเลือกนะครับในส่วนที่เราอยากดูอะไรสมมุติเราอยากดูแค่ปอดก็แตะปอดขึ้นมาเห็นไหมครับเราก็จะเห็นปอดแล้วสามารถ ก้มเงยได้เห็นไหมครับนี่คือปอดของมนุษย์เรานะครับเห็นไหมครับ แล้วเราอยากดูในส่วนของหลอดลมและหลอดลมใหญ่ก็คลิกเข้าไปเห็นไหมครับ เราปิดปอดออกไปแล้วก็จะเห็น ในส่วนแค่หลอดลมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หลอดลม นี่เห็นไหมครับ เราสามารถดูได้นะครับเราต้องการจะขยายนะครับเราก็ใช้2นิ้วนะครับ จิ้มเข้าไปที่หน้าจอแล้วก็ถ่างออกนะครับเราก็จะเห็น ภายในอย่างชัดเจนเลยเห็นไหมครับถ้าใช้2นิ้ว นะครับ กล่องเสียงเป็นยังไงกล่องเสียงเราก็ปิดนี่ครับกล่องเสียงจะอยู่ตรงคอตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเราก็สามารถขยายกล่องเสียงดูได้นะครับโดยการใช้2นิ้วเหมือนเดิม นะครับเห็นไหมครับกล่องเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ เราสามารถแดกเอา กล่อง pop-up ตรงนี้มาไว้ข้างล่างเพื่อจะเห็นกล่องเสียงชัดๆก็สามารถดูได้เห็นไหมครับ นี่คือกล่องเสียงนะครับ นอกจากกล่องเสียงแล้วนะครับช่องปากนี่เราก็จะเห็นนะครับในส่วนของทางเดินหายใจท่อนบนนะครับหรือที่ช่องปากนั่นเองเห็นไหมครับ นี่นะครับ เราปิดออกไปนะครับ เราก็สามารถดูระบบทางเดินอาหารได้นี่ย้อนกลับมานะครับ เห็นไหมครับก็จะเห็นมีลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เต็มไปหมดเลยนะครับนี่อันนี้ในส่วนของร่างกายมนุษย์นะครับเป็นไงครับ เราอยากรู้นะครับนักเรียนก็สามารถ เห็นภาพได้ชัดเจนถ้าคุณครูเอาไปใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็นลำไส้เนี่ยผมปิดออกไปก่อนนะครับปิดให้หมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับแยกแยะได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนลำไส้ใหญ่ก็จะเห็นแค่นี้นักเรียนก็จะตื่นตาตื่นใจนะครับปิดตับออกไปก่อนนะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นภาพได้ชัดเจนนะครับทำให้การเรียนการสอนนั้นไม่น่าเบื่อและตื่นเต้นนะครับสามารถ ดูเป็น3มิตินะครับเห็นไหมครับด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาเห็นหมดเลยนะครับ แล้วจากนั้นที่สำคัญเป็นภาษาไทยด้วยเห็นไหมครับมีลำไส้ใหญ่ มีลำไส้ตรงตรงนี้นะครับ แล้วมีลำไส้เล็กนี่มีลำไส้เล็กปิดลำไส้ใหญ่ออกก่อนนี่ลำไส้เล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ตับอ่อนนี่ตับอ่อนเห็นไหมครับตับ นี่ก็จะมีเพิ่มตับเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ มีท้องนี่ นะครับนี่ท้องอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรครับมีหลอดอาหารนี่มีหลอดอาหารตรงไปแล้วก็มีโพรง ในส่วนของคอหอยนี่ตรงนี้นะครับนี่ช่องปากหลอดอาหารตับอะไรเงี้ยครับ มีสัญลักษณ์ให้ดูหมดเลยนะครับอันนี้ในส่วนของ ร่างกายมนุษย์นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับนี่เห็นไหมฮะ โครงกระดูกนะครับเราก็จะเห็นโครงกระดูกชัดๆเลยเห็นไหมครับนี่มีโครงกระดูกขึ้นมาแล้วเห็นไหม มีกล้ามเนื้อลายเป็นไงนี่ใส่กล้ามเนื้อลายเข้าไปนะครับ แล้วมีอวัยวะ นี่ประกอบเป็นคนขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นศีรษะนี่ฟื้นเข้าไป เห็นไหมครับตัวศีรษะเป็นอย่างนี้นะครับ ลำตัวอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถบอกเด็กได้นะครับแอปนี้ดีมากนะครับอยากให้คุณครูและก็ผู้ปกครองนะครับที่มีบุตรหลาน เอาโหลดไปติดตั้งไว้ในสมาร์ทโฟนนะครับซึ่ง จะมีประโยชน์มากในการอธิบายต่างๆนะครับ ภายในเลยนี่นะครับสมมติเราอยากชี้ไปที่แขนเนี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะชี้ไปที่นิ้วมือแขนข้อแขนนะท้องแขนศอกเป็นยังไงนี่เป็นอย่างนี้นะครับ นะผิวหนังนะครับเราก็จะโทรทั้งหมดนี่ผิวหนังนะครับเห็นไหมครับ Mozaik3D เหมาะมากนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับสังเกตมันจะมีแว่นตา เป็นแว่นตาแต่ต้องยอมรับก่อนนะครับต้องมีแว่นตาก่อนถึงจะดูได้นั่นเองนะครับ กลับออกไปก่อนนะครับ นี่อันนี้นะแค่ในส่วนเดียวนะครับก็คือร่างกายมนุษย์นั่นเองนะครับนี่นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังมีเนี่ยครับเครื่องยนต์ออโต้4จังหวะให้ดูด้วยเป็นยังไงคลิกเข้าไปดูนะครับนี่คลิกเข้าไปดู ก็รอนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กผู้ชายหรือนักเรียนที่เรียนในส่วนของปวช.ช่างยนต์นะครับนี่ เราก็สามารถดูได้นะครับนี่เป็นแนวนอนนะครับอันนี้ต้องดูเป็นแนวนอนแล้ว นี่นะครับก็จะมีโครงสร้างนะครับ มีเครื่องยนต์มีกระบอกสูบ มีการทำงานจังหวะที่1จังหวะที่2ไล่ไปเลยจังหวะที่3แล้วก็จังหวะที่4นะครับแล้วก็มีวิดีโอภาพเคลื่อนไหวนี่มีวิดีโอภาพเคลื่อนไหวให้ดูด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีคำพูดข้อมูลต่างๆขึ้นมาเห็นไหมครับอธิบายเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ จังหวะที่4เราคลิกเข้าไปดูได้เห็นไหมครับจังหวะที่4เป็นอย่างนี้คลายไอเสียนั่นเอง นะครับเหมาะสำหรับช่างยนต์นะครับในส่วนนี้ จังหวะที่1ก็คือการดูดใช่ไหมครับจังหวะที่2ก็อัดนะครับ จังหวะที่3เป็นการระเบิดหรือสันดาปนะครับแล้วก็จังหวะที่4ก็เป็นการคลายนะครับนี่ การทำงานของรถยนต์นั่นเองนะครับ รถเครื่องยนต์ออโต้4จังหวะนะครับสำหรับช่างยนต์ก็สามารถมาศึกษาที่นี่ได้นะครับนี่เห็นไหมครับ โครงสร้างรถยนต์ประมาณนี้นะครับนี่ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ออกจาก แบ็กกลับไปนะครับ นี่ back กลับมานะครับ อันนี้ก็เป็น Mozaik3D App นะครับก็เหมาะสำหรับการเรียนการสอนมากนะครับก็อยากให้ เพื่อนๆครูอาจารย์นะครับแล้วก็ ผู้ปกครองที่สนใจนะครับระบบที่เจาะลึกให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ เหมาะกับการเรียนรู้เป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Mozaik3D นะครับก็ฝากไว้สำหรับแอป Mozaik3D หรือ 3D App นั่นเองนะครับ ครับและนั่นก็ เป็นการแนะนำแอปพลิเคชัน mozaik3D เรียนรู้ 3 มิติ นวัตกรรมโซลูชันการศึกษายุคดิจิทัลแบบเจาะลึกสุดๆนะครับผมชอบมากนะครับเว็บไซต์นี้นะครับ สามารถโหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งในสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะครับแล้วก็ศึกษาไปพร้อมกันนะครับถ้าผู้ปกครองก็ศึกษาไปพร้อมกับลูกๆนะครับคุณครูก็สามารถนำไปใช้งานนะครับอย่างเช่น เราอยากจะศึกษาโครงสร้างภายในของร่างกายของเรานะครับ แอปพลิเคชันนี้เจาะลึกไปถึงลำไส้นะครับเส้นเอ็นนะครับกล้ามเนื้อต่างๆกระดูกเลยนะครับเจาะลึกไปถึงขนาดนั้นชอบมากนะครับแล้วสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาเอียงได้นะครับเจาะลึกทุกระบบนะครับเห็นเส้นเลือดการวิ่งของเลือดได้นะครับหรือจะเป็นระบบเครื่องยนต์ก็สามารถ สแกนเข้าไปข้างในได้นะครับมีการสันดาปของเครื่องยนต์อย่างไรนะครับแล้วก็ พื้นโลกก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะเห็นชั้นดินต่างๆได้นะครับด้วย โซลูชันการศึกษาที่สุดยอดมากนะครับอยากจะแนะนำให้คุณครูแล้วก็ผู้ปกครองนะครับเอาไปติดตั้งไว้ในสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะครับไว้ศึกษาแล้วก็พาลูกๆได้เรียนรู้ในโลกของ 3D ที่มีประโยชน์แบบนี้ก็อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนครูและก็ผู้ปกครองที่มีความสนใจหรือผู้ที่ต้องการอยากจะศึกษาเรื่องราวต่างๆนะครับมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับถ้าชอบแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้หรือเพิ่ม แพ็กเกจเป็นแพลตินัมหรือเป็นพรีเมียมได้นะครับก็ฝากไว้สำหรับแอปพลิเคชันดีๆนะครับสำหรับโซลูชันยุคการศึกษายุคใหม่นี้นะครับ mozaik3D สามารถช่วยได้นั่นเองนะครับก็ฝากไว้แอปพลิเคชันดีๆนี้ควรมีติดในเครื่องนะครับก่อนจากกันถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับถูกใจก็กดติดตามและฝากรับชมโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูติ๊กนั้นได้พัฒนาสื่อการเรียนการสอนและก็คลิปต่างๆที่มีสาระความรู้นะครับมาเล่าสู่ กันฟังแบบง่ายๆแบบนี้นะครับก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ